หั่นขนมปังค่ะ ซื้อมาหั่นบางทีก็อยากหั่นเองเลย ที่มีเครื่องตัดนะ แต่บางทีถ้าเรามาทำเองเราอยากได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะ เดี๋ยวสลับ ในชีวิตฉัน <laughs> อย่าลองอย่าลองที่ผ่านมานั้น ทำความผิดพลั้งมามากมายนั่น บอกว่าอย่าร้องเพลง ร้องเพลงในครัวเขาว่าจะมีผัวแก่ เอาแก่ๆไปเลยเนาะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆนะ <laughs> บางทีก็ไม่ใช่ว่าแก่เขาจะแบบว่ารู้เรื่องนะบางทีคนแก่น่ะก็งี่เง่า แล้วก็คนหนุ่มดีๆก็มี โลกมันจะเป็นแบบนี้อย่าคิดว่าคนเกิดนานจะรู้ความ พูดง่ายๆอย่างนี้นะ ฝรั่งเขาก็กินขนมปังแทนข้าวเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็พูดเรื่องว่าเอ้ยกินข้าวน่ะมีแป้งเยอะนะมันทำให้มีน้ำตาลนะ อย่ากินข้าวเยอะนะมันก็แก่กินขนมปังอีกนะแต่บางช่องก็บอกว่า ถ้าไม่กินแป้งเลยนะร่างกายก็จะไม่ดีต่อสุขภาพนะ กินเอาส่วนเอาที่แน่ๆนะ เอาพอประมาณอย่ายัดเกินอัตราให้มันแน่นเกินไปนะให้ท้องมันได้ทำงานหรือว่าให้ กินเสร็จให้ มันได้เอาไปเผาหรือผลาญก่อนไง มันก็จะโอเคกินทุกอย่างเลยไงกินแม่มันทุกอย่างก็อีพอานนะ <laughs> แต่ร่างกายการเผาผลาญแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะเรื่องจริงนะ บางคนกินไปแล้วเนี่ยก็ออกเร็วบางคนกินไปแล้วก็ออกช้า ก็ทำได้อยู่เนี่ยทำได้เป๊ะเหมือนกับ ไหม บางทีมันก็ไม่เป๊ะไม่ชอบบางทีก็ชอบหนาๆใช่ไหม ไม่ชอบแบบเดี๋ยวจะกินกับนี่เดี๋ยว มาหั่นเองเพราะนั่นรวมค่ะ ได้เสร็จแล้วค่ะหั่นเสร็จแล้วสวัสดีนะคะเราก็ไปใส่ช่องแข็งแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกแบ่งเป็นถุงเรียกเส้นเปิดเนาะสมมติว่าเราจะกิน4 ชิ้นสักเราก็ไปทำงานใช่ไหมประหยัดนะ แล้วก็ไปใส่ใน อะไรก็ได้เอาช่องแข็งไว้นี่ เขาบอกว่าใส่ในตู้เย็นหรือว่าขนมปังที่ใส่ในช่องฟรีซแล้วมากิน น้ำตาลมันจะไม่พุ่งอีกนะนี่ดูในโลกอะไรดีอย่างนี้แหละเราได้ความรู้บางถ้าอยากได้ความรู้มันก็มีถ้าอยากได้ความบันเทิงก็มีนะเรื่องสรรดูไม่ชอบใครก็ อย่าไปด่าเขาโอเค เขาสร้างเงินได้นะพวกที่ดังๆน่ะ คือคุณไปกระแสเขาเงินเขาเข้ารัวๆนะ รู้ป่ะ ตัวเองมัวแต่ไปด่าเขาอยู่นั่น เขาได้เงินเดือนทุกเดือนนะจะบอกให้ ที่เขาไม่พูดคนดังๆเขาไม่ค่อยพูดส่วนมากคนกันเองแล้วบอกกันเองนะ เรื่องจริงนะ ใช่ไหมล่ะนี่ก็ใส่ช่องแข็งไว้ กินกี่ชิ้นก็ออกมา แม่โชคกับแฟนก็อย่างมากก็คนละ4 ชิ้น กินเราก็ไม่ต้องเอาออกมาไว้นานไหมก็ประมาณนั้น ทำง่ายๆทำแต่งเสร็จ ต้องวุ่นวายอันนี้จะเอากินสดๆเพราะว่าเพิ่งซื้อมาก็อยากกินใหม่ใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกว่าโซ่ช่องแข็งเราออกมาฝรั่งว่าหรอวะ แต่ฝรั่งเขาทำอย่างนี้เขาไม่ทิ้งของเขานะเขากินจนหมด เขาใส่ช่องแข็งใครจะกินหมดซื้อมาตั้งยาวขนมปังอยู่คนเดียวถ้าเป็นหนมสูตรใช่ไหมล่ะ การใช้เงินของเขานะมันนั่น เดี๋ยวนี้ก็บอกว่าของแช่ไม่ดีคนเขากินเขาอายุยืนมา <laughs> เอาเถอะกินอาหารที่แบบว่าให้รู้ว่าเป็นอาหารโอเคไหมเช่นว่านี่เป็นขนมปังถ้าเขาบอกว่าถ้าทำมามากอย่างพวกไส้กรอกก็ไม่ดีอีก ถ้าเรากินไม่มากเกินอัตรามันก็กินได้แหละ กินได้หมดทุกอย่างอย่าให้กินล้นให้กินได้เผาผลาญแล้วก็ออกกำลังกาย บ้าง ต่อยมวยก็คือการออกกำลังกายนะ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีขอทุกคนปังๆนะทำอะไรก็ขอให้เฮงถ้าแบบว่า เสี่ยงดวงเสี่ยงดวงไปที่ไหนก็ขอให้ปังโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย